ขอบคุณนะน้องเขินอ่เขินดิเตอน้องเขินอ่ะปกติจะแบบแอดแท็กกว่านี้ใช่ปะใช่ดิไหมคะใช่ปะปกติจะแบบไม่ได้เขินาดนทีใช่ไหม่ะใช่ไหมค่ะพี่หนแอะไรครับ จะขาดแล้วโดนขึ้นทีนึงเหรอทอามเป็นอะไรคะใจจะขาดเดี๋ยวนี้แล้วจูบได้ปะเป็นอะไรฮะเขินเนนีะเด็กดื้อของพี่หมอเขินฮะ ทิชชู่รายการน่าจะแบบรอยจุมพิษเลยเดินมาเป็นรายการโอ้โหพี่หนิงแอดแฮกมากวันนี้พี่หนิงทำอะไรฉันตอนนี้เขาสัมผัสกันที่เขาตอบเ,เขาเชดให้กันเ่นมันเฟินที่สุดธรรมาชาติา,าั้าบูิษม ح ح> เรานาดูภาพนี้ไปเมมปากรค่ะเมมเมมปกน,น้อง